อภิปูชยามา อิมินา สกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉ มิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขาวินาสยาปริตังปรูทมังคลัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยาวินาสยาปริตังปรูทมังคลัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคาวินาสยาปริตังปรูทมังคลัง
ลิตวานเมตังสเมตตาภทันตาอวิกิตาจิตาปริตังพนันตุ สักเก กาเมจลูเปกิลิสิขลตเตจันตลิเกวิมาเน ทีเปละเทจะคาเมตลุวนากะหะเนเกหาวทุมหิเกเต ภุมมาจยันตุเตวาจละทละวิสเมยคะคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวลวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา
นะโมตัสสะภะ
คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสร
ณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะคตเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัตสรัตนะตยัสสะสาธุกังนะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตุตยัสสะปินะโมการะปะภาเวนะวิคฉันโตปัตตวานะโมการานุภาเวนะสุวัติหนตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา
เสวนา
จะปาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตัมมังคารมุตตมังปฏิโรปเทสวะโสจะปุเปจะกตาปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคารมุตตมัง
อาหุสัญ
จะจะสิปัญจวินัยโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมัง
มาตาปิ
ตุปทานังพุทธทานัสสะสังฆโหอนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตมัง
ทานันจะ
ธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคารมุตตมัง
อานาติ
วิรติปปะมัจจปนาจะสัญญโมอปมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคารมุตตมัง
คารว
จานิวัตโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตมัง
อันติจะ
โสวะจะสัตตสมานานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมัสสกจาเอตัมมังคารมุตตมัง
ตโป
จะพมจริยัญจะอริยสัจจานัทัสสนังนิพพานัสสจิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมัง
พุทธัสสะโลกะ
ธัมเมหิจิตังยาสนะกัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกตวนาสัพพธัมมปราชิตาสัพพทาโสติกัจฉันติตันเตสังมังคารมุตตมันติมหามังคารสุตัง
ยังกินชีวิต
ตังอิทวะหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอติตถาคเตนะอิธัมปิพุเตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนโต
ยัง
วิลาคังอมตังปณิตังยะทัสสะขสกยมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินเจ
ธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนโต
ยังพุทธเส
ตุปริวานายิสุจิสมาธิมานันตริกัญญามโหสมาธินาเตนะสมโมนาวิชติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนโต
เยภุคลา
อัตตสัตตังปัสสตาจตาริเอตานิโยคานิหนติเตนะขินยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาปรานิอิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนโต
เยสุปยุ
ตามานัสสะธเมนะนิกามิโนโคตมัสสะสนามิเตปฏิปทามัตังวิไคหารตามุตานิพุติงกุจมานาอิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนโต
ขีนังปุ
ลานังนาวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวสมิเตขินาปิชาวิรุณิสันตานิปันติติรายถายัมปฏิโปอิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนโต
ยานิทาภู
ตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวาอันตาริเกตถาคตังเทวมนุสสปุจิตังพุทธังนามัสสามสุวัติหนโตยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวาอันตาริเกตถาคตังเทวมนุสสปุจิตังธัมมังนามัสสามสุวัติหนโตยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวาอันตาริเกตถาคตังเทวมนุสสปุจิตังสังฆังนามัสสามสุวัติหนโตรัตนสุตัง
เมตัญจะสัพพะโลกัสมิง
มานะสัมมาวเยอปริมาณังอุทังอโตจติริยัญจาสัมปตังอเวรังอสัพพตันติทันจารังนิสิโนวาสยโนวยาวัตสวิคตามิโตเอตังสติงอดิตยะพมะเมตังวิหารังอิทัมมหุติติจานุปะคัมมสิลวัตสเนนะสัมปันโนกเมสุวินัยเกตังนะหิจตุกัปปัสสยังปุณเรติติการณิยเมตังสุตัง
อัปปมาโนพุทโธ
อัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมานาวันตานิสิริสัพปนิอาหิวิจิกาสัตตปฏิอุณานาปิสาระภุโมสิกากตเมระกากตเมปริตาปฏิกมันโตโหตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังนิคันธปริตัง
โอเทตยัญ
จักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปัสโสตังตังนามัสสามิหริสวรรณปทวิปปัสสังกยชาพุตตวิหาเรโม
ทิวสัง
เยภมนาเวทพุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปรยันตุนะมะตุพุทธานังนะมะตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังสุปริตังกโตโมโล
จารติ
เทศนาเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปัสโสตังตังนะมัสสามิหริสวรรณปทวิปปัสสังกยชาพุตตวิหาเรโมรติเยภมนาเวทพุสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปรยันตุนะมะตุพุทธานังนะมะตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังสุปริตังกโตโมโรวัสสมะกปยิติโมรปริตัง
อัตถิโลเกสีลาคุโน
สัจจโสจยานุตยาเตนะสัจเจนะกหามิสัจจกิริยามนุตตรังอวชิตวธรรมบาลังสริตวปุปเกชิเนสัจจพลมวัสยสัจจกิริยามกะสังสันติปะกาปัตนาสันติปตาวัญจนามาตาปิตาจนิกตาชันตเวทาปฏิกามาสหสัจเจกเตมหังมหาปัจจริโตสิกิวเสสิโสลสการิสานิอุตกัมปตวยถาสิกิสัจเจนะเมสโมนัตติเอสเมสัจจปารมิติ
อิติปิโสภะคะวะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัตถเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะคโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยอิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสันติจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชลิการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
ปาหุงสหัสมสัมพินิมิ
มิตาสาวุตันตังกิเมกะลังอุทิตาโครัสเสนามาลังธานาทิธรรมวิธินาชิตวมุนินโดตันเตสสะภวันตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมภิโยชิตาสัพพะติงโกรัมปนาลวะกัมมะคัมมะตตยะขังคันติสุตันตวิธินาชิตวมุนินโดตันเตสสะภวันตุเตชยมังคลานินาลาคิริงกัจจวรังอธิอันตพุตังหาวกิจกรรมสนิวสุตารุนันตังเมตังบุเสกวิธินาชิตวมุนินโดตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิ
อุกิต
คตมติหาตสุตารุนันตังทวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังอิติปิสังคตมโนชิตวมุนินโดตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิ
กัตวนะ
กัตตมุตตลังเอวะคปินิยกินจายตุตวัจนังชนะกายมเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวมุนินโดตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิ
สัจจังวิ
หายมติสัจจกวาทเกตุงวาทวิโรปิตามานังอติอันตปุตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวมุนินโดตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิ
นันโทปนัน
ทพุจกังวิพุทธมหิติงพุเตนะเทระพุจเกนะธรรมปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวมุนินโดตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิ
ทุกขาหติติ
พุจเกนะสุตตาหตังธรรมังวิสุทธิสุติมิเตปะกะพิธานังยานาคเตนะวิธินาชิตวมุนินโดตันเตชะสะภวันตุเตชยมังคลานิ
ตปิพุทธ
ชยมังคลาอัตถกถายโยวัจโนทินาทิเนสระเตมตันติหิตวนาเนกวิเวทานิจุปาทวานิโมกขสุขังอธิคมายานาโรสปัญโย
มหาการุณิโกนาโถ
หิตายาสัพพปานินังปุเรนโตปารมิสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยสุจยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสิเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุภาวตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพระมจาริโสปะระกินังกายกัมมังวาจากัมมังปะระกินังปะระกินังมโนกัมมังปณิทิเตปะระกินาปะระกินานิกตวนาราพันตเถปะระกิเน
ยันตุนิมิตัง
อวมังคารัญจโยจามานะโปสกุณัสสะโตปะปะคะโหตุสุปินาอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสมิตุยันตุนิมิตังอวมังคารัญจโยจามานะโปสกุณัสสะโตปะปะคะโหตุสุปินาอากันตังธรรมานุภาเวนะวินาสมิตุยันตุนิมิตังอวมังคารัญจโยจามานะโปสกุณัสสะโตปะปะคะโหตุสุปินาอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสมิตุ
สักกะตัวพุทธรัตนัง
นังโอสตังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสพเพทุกขาอุปสมเมนตุเตสักกะตัวธัมมรัตนังโอสตังอุตตมังวรัง
ปาริลา
อุปสมานังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสพเพพยาอุปสมเมนตุเตสักกะตัวสังฆรัตนังโอสตังอุตตมังวรังอาหุนายยังปะหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสพเพโรคาอุปสมเมนตุเต
นัตถิเมสรณัง
อัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลัง
กินเจรัตนังโลเก
วิชติวิเวตังพุทโธรัตนังพุทธสมานาติตัสสมาสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิเวตังพุทโธรัตนังธรรมสมานาติตัสสมาสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิเวตังพุทโธรัตนังสังฆสมานาติตัสสมาสติภวันตุเต
ทุกขปัตตา
จนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัตตายสีลังรักขันตุสัพพตาภาวนาภิรตาหนตุขจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังมันอามิสัพพโส
ภวตุสัพ
พมังคลารักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลารักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
อิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธอิอิอิพุทธังหัสสาธัมมังหัสสาสังฆังหัสสานะชาลิติอรังสุสินะโสนะโมพุทธายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพุทธังปสิทธิเตธัมมังปสิทธิเตสังฆังปสิทธิเต
เรียนเชิญด้วยการความถวายพระประหารพร้อมด้วยปัจจัยไทยธรรมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สปริวารา
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหา
อัมหากัง
อัม
ทีฆรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ